Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับเข้ามากันแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์สุดแสนจะตื่นเต้นเร้าใจนะผมนะ วันนี้ก็อ่าที่เสาเขียวนะก็มีพวกอ่าตัวสีทองนะผมปรากฏตัวมากมายเลยนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวสีทอง ตัวไหนก็อย่าลืมมาจับกันนะผม ตัวแรกก็อ่าเคนโทซอรัสนะผมนะเจ๋วแจ่มสุดๆเลยทีเดียว ตัวที่สองคือแบมบี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้แบมบี้นะ เอาไว้ทำไฮบริดนะผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีแล้วนะผม แล้วตัวที่สามก็บูนะครับผม <laughs> เรียกว่าติดมาจาก Jurassic World The Game นะครับผมตอนนี้อ่า World The Game ก็ตีแย่งชิงบูกันนะในลีกนะผมนะ <laughs> ก็ World อะไรกูก็แจกบ้างอะพูดง่ายๆแล้วก็ตัวที่แบบว่า โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวนั่นคือกงโกซูแคทนะผมก็เป็นไฮบริดสีทองนะครับผมเป็นไฮบริดระดับทองนะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ ตัวผมเองก็ยังขาดอยู่นิดหน่อยนะผม ก็ออกมาให้จับกันถึง สิบสอง ตัวเลยนะ ตอนนี้นะผมสามารถจับกันได้เลยทีเดียว ก็ผมก็ยังไม่ได้จับเลยสักตัวนะผมเพิ่งจะเปิดเข้ามานะในวันนี้นะ บอสก็มีมากมายเลยนะผม โดยเฉพาะบอสงูตัวนี้สีเขียวนะผม <laughs> โทโดโบอานะผมโอ้โหโคตรเท่ <laughs> เรียกว่ามีขนด้วยมีผมด้วยมีผมด้วย แล้วก็มีอาเข่าหน่อยนึงนะผมโอเค โคตรสุดเลยทีเดียวแล้วก็บอสนกนะผม ซึ่งออกมาเยอะมากเลยอ่าฮาร์ดแม็กซิมัสนะผมนะ ก็เป็นบอสนกนะผมนะ ก็บอกโบยบินมานะผม แล้วก็อ่ามีบอสเดนโนทัสนะผมนะเลเวลเก้านะ ซึ่งผมยังอยู่ห่างไกลกับเดนโนทัสมาก <laughs> แล้วตรงนี้ก็บอสนะผมเมกาโรท็อปนะผมนะ ก็เป็นไฮบริดอีกตัวหนึ่งนะ ก็เป็นอ่าเห็นน้อง เอฟ ซี บอกว่าเป็นสล็อตแอร์บวกกับอ่านาซูโตเซราท็อปนะผมน่าจะใช่นะน่าจะใช่นะผม <laughs> เรียกว่ากระตือรือร้นจะจัดแล้วก็บิดแดงสังหารนะผมอินโดมินัสเล็กนะ ซึ่งผมอยู่ไกลนะผม แต่ก็ยังกดโดนมาทุกคน <laughs> อ่ะก็วันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็ตามธรรมเนียมของเราเราจะต้องแนะนำไดโนเสาร์สักหนึ่งตัวอยู่แล้วแหละนะเออมามาดูกันนะผมว่าวันนี้ผมจะแนะนำตัวอะไรนะ ผมก็เป็นผู้เล่นใหม่นะ ดังนั้นก็เลยแนะนำตัวที่แบบว่าก็ยังระดับล่างๆขึ้นไปข้างบนอยู่นะผม <laughs> ยังไม่ได้แนะนำระระดับข้างบนเลยนะผมนะก็วันนี้ก็ข้างล่างไง <laughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมดากันอ่ะมามาเอาตัวนี้กันก็แล้วกันนะผม QuetzalCoatLus นะผมนะ ก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมจับมาได้ใหม่ๆเลยทีเดียวสำหรับอ่าเจ้าตัวนี้นะจับได้เมื่อวานนี้นะผมนี่ก็เป็น gen แรกนะ ซึ่งอ่า gen สองผมก็มีแล้วนะผมก็สามารถเอาไปไฮบริดได้นะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวระดับ rare นะผมตอนนี้ผมมีแค่เลเวลหกก็เพิ่งจับได้ไง <laughs> มีเลือดอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะผมพลังโจมตี สามร้อยเจ็ดสิบหก นะผมแล้วก็ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะผมก็เป็นความเร็วระดับที่เรียกว่ากลางๆนะผมไม่ได้เร็วมากนะผมโอเค ก็ดูค่า skill ของมันก่อนนะผม skill แรกของมันนะผมก็สามารถล้างสถานะได้นะผม แล้วก็ล้าง dot นะผม แล้วก็โจมตี สามร้อยเจ็ดสิบหก นะผม กระดูกแตกสอง turn นะผม ท่าที่สองนี่ก็อ่า attack นะผม สามร้อยเจ็ดสิบหก นะผม แล้วก็สร้างโล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะผม แล้วก็อ่าล็อกเป้าหมายนะ อ่าท่าที่สามนี่คือตีหนีนะผม <laughs> ตีแล้วจากเลยทีเดียว ห้าร้อยหกสิบสี่ นะผม damage นะอ่าแล้วก็อ่าเปลี่ยนตัวนะผมทำการเปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะผม ก็ถ้าเราเปลี่ยนมันเข้าเนี่ยมันก็จะสร้างโล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะผม แล้วก็ล็อกเป้าหมายนะผม แล้วก็ล็อกตัวเองไม่ออกนะ ไม่โดนลด damage นะผม แล้วก็อ่าไม่โดนอ่าลดอ่าโดนลดดิความเร็วโดนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม <laughs> ไม่ใช่ไม่โดนลดอ่ะเราจะสามารถเจอมันได้ในอีเวนต์เท่านั้นนะผม แล้วทำไมกูได้มึงมาเมื่อวานนี้ หรือว่ากูได้มึงมาจากอีเวนต์ แต่รู้สึกว่าอ่าตัวมันใหญ่มากเลยนะสำหรับโกแอตลาสนี่นะผมนี่เห็นไหมดูตัวดิ <laughs> อ่ะดูซิว่ามันสามารถไปไฮบริดเป็นใครได้นะผม เพลาฟิกเซานะผมนะก็ไฮบริดกับเพลาโลดอนนะผมต้องมีเลเวลสิบห้านะ ก็จะกลายเป็นบิดแดงนะผม แล้วยังสามารถเอาไปไฮบริดได้ <laughs> เรียกว่าบิดกับ ทาเจปาร่านะผม โอ้โหเป็นเฟกเซาจาร่านะผม เป็นบิดเขียวเลยทีเดียว เจ้าจำสดๆ โอ้ยมันบิดได้เยอะมาก บิดเขียวอีกนะผม ก็เอาไปบิดกับพานิโครากันนะผม กลายเป็นอะไรอ่ะเอ็กโซริออนเหรอโอ้ยโคตรเท่ <laughs> โอ้ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ก็เป็นบิดเขียวอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็คล้ายๆ raptor แต่รู้สึกว่าคงจะมีความไวสูงมากเลยนะผม โอ้โห ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สารพัดประโยชน์เลยทำไมกูเพิ่งได้มึงมาวะเนี่ย <laughs> อ่ะวันนี้ผมก็จะพามันไปต่อสู้นะครับผม ดูซิว่ามันจะแจ่มแมวอย่างที่อ่าตัวมันควรจะเป็นหรือเปล่านะผม จากการที่ว่ามันสามารถเอาไปไฮบริดนู่นบิดนี่บิดนั่นได้แบบว่าสารพัดมากมายหลากหลายเลยนะผม มาเล่นกระป๋องนี้กันก่อนดีฝ่านะ ก็อัตราก็น่าจะสู้ได้อยู่อ่ะ อุ้ย โอ้ยปะทะกันเลยอ่ะ โอ้ย นี่เหมือนจะรู้ <laughs> เอาเวกเซาโคเอสลาสมาด้วยนะผม โอเค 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 จัดจัดไป จัดไป <laughs> ก็เราก็จะเอาเลเวลที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะผม เราจะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เควินไปด้วย โอเค แล้วก็ตัวมันนะผม โอเค มา ลุยกันดีฝ่านะผม มาเลยณสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง <laughs> การปรากฏตัวกันของสองผู้ยิ่งใหญ่ของสองฝ่ายนะผม ผมก็จะเอาตัวที่ไวจัดออกมา เอ้ยวิ่งมาด้วยความเร็วนะผม ออนิโทไมมัสนะผม อ่า มันไม่ถูกเปลี่ยนออกมานะโอ้ยตัวมันใหญ่มาก <laughs> พูดเลยว่าใหญ่จะจัดลดความเร็วมันเออไม่ใช่ลดความเร็วลด damage มันก่อนนะผม เออซึมเอ้ยมันไม่โดนลด damage นี่หว่าผมลืมไปชิบหายแล้ว <laughs> ลืมลืมลืมอุ้ยมันสร้างโล่เกาะแล้วอ่ะอ่าเราจะทำไงดี dodge ก่อนไหมตี dodge ดีกว่าตี dodge อย่างน้อยๆอุ้ยมันมีท่ามองทะลุ dodge ด้วยไหมเนี่ย ชิบหายแล้วด้านไงเห็นไหมโอ้ยนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยทีเดียวกระดูกแตกไปแล้วนะผมตีจากดีฟ้าอาการนี้ ตีนะตีดังตั้มมันไส้จัดๆแล้วก็เปลี่ยนตัวนะผมโอเค อ่ะตัวนี้ออกมาก็จะมุ่งทันทีนะผมตีนะรู้จักไหมนาซูโตเซราท็อปอะมึน <laughs> เสร็จเรา เออเราก็โดนล็อกตัวนะอย่างนั้นก็ออกไม่ได้เหมือนกันเราตีความเร็วก่อนไหมตีเพิ่มความเร็วก่อนไหมหรือว่าเราจะอ่าตีลด damage อ่ะตีลดความเร็วมันก่อนดีกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนตัวโอ้โหงี้เราก็เลือดออกกันดิ <laughs> ตายแล้วแล้วเรายังโดนล็อกตัวอยู่เลยเออโดนกัดเลือดออกไปแล้วนะผมอืมให้มันได้อย่างงี้ได้ ไม่ได้นี่นะแกจะมาเร็วกว่าฉันเป็นไปไม่ได้เอาแล้วเราเร็วฝ่าแล้วนะผมแต่เลือดออกนี่เด้จุกเจ็บ <laughs> โอ้โห ไม่ได้อย่างงี้เด้เออเราหม่งมึนไหมเอาให้มันเอาให้มันจบไปเลยอ่าหม่งมึนหม่งมึนนี่นะนี่นะไม่ตายอีก <laughs> เราเอ้ยมึนแต่เราตายแน่นะผมดูจากอาการแล้วไม่น่ารอดนะผมเอาแล้วเปลี่ยนตัวได้แล้วว่ะทุกคนออกมา เวกเซลโคแอตราทุกชั้นนี่นะ ถ้าเปลี่ยนออกมาก็จะสร้างเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมมาเนี่ย <laughs> นกกระสานกกระยางตัวใหญ่โอ้ยโอ้โหกัดเลือดออกอีกแล้ว เรามีท่าล้างสถานะไหมถ้าผมจำไม่ผิดมีนะผมจิบหายแล้วมันเร็วฝ่าแล้วว่ะโอ้โหโดนกัดแค่นี้ถึงขั้นมันเร็วฝ่าเลยทีเดียว ไม่จริงนะโอเคโอ้โหมันก็มีโล่เหมือนกันนะเฮ้ยเราต้องก่อนอยู่แล้วเพราะว่ามันถูกเปลี่ยนออกมายังไงเราต้องก่อนอยู่แล้วนะผมนี่นะจิกก็ให้ไม่ตายนะผมแต่เราสิจะตายกระดูกเออ <laughs> สำลักเลือดเลยทีเดียวตายแล้วสงสัยต้องตีจางนะผมโอ้ยมันเร็วฝ่า เอื้อ หมอ เราต้องเร็วฝ่าอยู่แล้วตีออกนี่นะตายไหมไม่ตายนะผมแต่เราไม่อยู่แล้วพูดเลยเอ้า <laughs> ยังโดนล็อกตัวอยู่ผมลืมไปมันเลยตีไม่ออกนะผมชิบหายแล้วชิบหายจัดๆเลยแต่เลือดไม่ออกแล้วนะครับผมเราโดนก่อนเกือบตายเอาแด้แต่เราไม่ยอมเราต้องจิกให้มันตายนี่นะเรียบร้อย <laughs> เรียกว่าโหโหดจัดๆอ้าวแกไม่โดนเปลี่ยนตัวออกมาสินะเมื่อกี้เราไม่ได้ อย่างนี้เราตีจากเราต้องโดนก่อนแน่ๆเลยเอานาซูโตเข้ามามงกัน <laughs> เปลี่ยนนาซูโตเข้ามามงยังไงชนะแน่ถ้ามีนาซูโตแล้วก็นี่นะเรียบร้อยมงก่อนได้เปรียบ <laughs> แทรนชนะไปแล้วนะผมด้วยนาซูโตเซราท็อปนะไม่ใช่เวกเซลโคแอตลาสเลือดไหลจะจัดเลยทีเดียวจะจะตีจากก็ไม่ได้นะครับผมลืมไปว่าตัวเองนั้นโดนล็อกตัวอยู่ <laughs> ล็อกตัวเองอ่ะพูดได้ง่ายตอนเปลี่ยนเข้ามาด้วยผมเอ๋ยได้ดีเอ็นเอด้วยอ่ะ อรีวิวตัวไหนได้ ดี เอ็น เอ ตัวนั้นอ่ะเอาอีกสักทีหนึ่งดีกว่าเอ้ยกระป๋องไม่ได้เลยเงินทองสำคัญมากนะผม <laughs> เกมนี้เงินสำคัญสุดๆอ่ะมาต่อดีกว่านะผมอุ้ยเลวโอ้โหเลเวลเยอะมากเลยอะไรอย่างงี้เราจะไป จะไปล้มพิชิตมันได้ยังไงอะบ้าบอที่สุด <laughs> อ่าอุ้ยกระป๋องไหนก็เหมือนกันเลยวะ เฮ้ยแต่สู้ได้เชื่อดิ โอ้โห ตึงจัดๆอย่างงี้จะไปสู้ได้ไง <laughs> อ่าได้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 อ่ามาเล่นกันหน่อยก็ได้ผมจะเอาเป็นตัวนี้ก็เก่งไปนะถ้าพูดถึงอะอ่ารวมบรรดาไฮบริดเลยไหมไฮบริดสังหารทั้งหมดเลยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เอา โอ้ยตัวนี้ไม่ได้ผมว่าทีเล็กกัดตายแน่ <laughs> ทีเล็กกัดตายแน่อ่าดูตัวนี้หน่อยดิอ่ะตัวนี้ก็ได้อยู่นะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เราจะต้องมีตัวที่จัดการทีเล็กได้วะนะทุกคนนะคิดว่าตัวไหนจะจัดการทีเล็กได้วะมาสามต่อสามนะผม <laughs> ไม่มั่นใจเลยว่าตัวอินโดมินัสเล็กนี่จะจัดการทีเล็กได้นะผมเออได้ดิได้ดิทุกคนมาเอาเฮ้ยกดผิดเลย เพราะว่ารู้สึกว่าแข็งแกร่งจัดๆเอาเฮ้ยเราเจอกันที่สนามบาสว่ะแจ๋วแจ่มโซนๆอ่าคิดว่าคุณคิดว่าตัวแรกมันจะเอาใครลงมา <laughs> ผมเดาว่าเป็นทีเล็กนะผมดังนั้นมา ทีเล็กใช่ไหมอ่านั่นไงนึกแล้ว <laughs> ต้องเป็นแกจริงๆด้วย dodge ก่อนนะผมนี่ ทำลายจังหวะนะผมโอเคถ้าไม่ dodge นี่เราสงสัยจะแย่นะผมนี่โดนงับก็ให้โอ้นี่ขนาด dodge ยังโดนเป็นพันบ้าที่สุดเลยทีเดียวถ้าเราโดนอีกทีเราเราไปแง่แก่เลยอาการนี้ไม่น่ารอดเอ่อทำลายมันก่อนไม่ได้วะยังไงต้องต้องสร้าง damage ซะหน่อยนี่แน่ <laughs> เรียบร้อยลืมไปว่าเรา dodge แล้วมันจะคูณ damage คูณสองนะผมอ่าเราต้องเอ๊ะไม่ได้ <laughs> มันก่อนว่ะไม่ใช่เรามีสิทธิ์ตายสูงไม่ตายนะผมโอเค เพิ่ม critical ตัวเอง เพิ่มทำไมก็ไม่รู้ทั้งๆที่มันออกก่อน อ๋อมันก็ยังออกก่อนอยู่ดีนะผม ชิปหายแล้วชิปแล้วชิปแล้ว <laughs> ชิปแล้ว เออมันออกก่อนเราตายแน่ๆนะผมดังนั้นเอาเปลี่ยนตัวหนาออกมา <laughs> เปลี่ยนตัวหนาออกมาโอเค ทีนี้แหละโอ้โหมันกำลังโกรธเลยเดือดดาลจะจัดหกร้อย <laughs> ทำได้แค่นี้แหละแกอ่าสร้างโล่ก่อนเอ้ยโดนโอ้โหตีจ่ายอีกแล้ว พวกนกนี่ทำไมมีท่าตีแล้วออกกันจริงวะ <laughs> โอ้โหเจอเซราท็อปนะผมตายแล้วไตเซราท็อปมงก่อนอีกเรามึนสิอย่างเงี้ย โอ้โหเสียเปรียบจัดๆเลย <laughs> เอ้ยขี้โกงมากอืม ถ้าเราเปลี่ยนออกไปมัน dodge เราจะตายไหมไหนลองเปลี่ยนออกไปหน่อยอยากรู้เหมือนกันนี่ เรา dodge แต่ว่ามีเลือดร้อยฟ้าๆตายชัวร์ <laughs> พูดเลยว่าตายชัวร์ไม่น่ารอดอาการนี้ อ้าวตะโกนไปแล้วนะผมโอเค ขอวิ่ง dodge ซะหน่อยนี่ <laughs> เอ้ยมันสร้างโลกไอ้ฮิวแจ๋วแจ่มสุดๆเอ้ยนั่นไง speed เพิ่มมึงตายทีนี้ <laughs> อย่าอยู่เลยพูดเลยเอ้าถ้าไม่ตายเราโอ้โหตายแล้วทำไมถ้าไม่ตายเรา อืมแต่มันก็เริ่มก่อนอยู่ดีนะเออตีตีตีถ้าไม่ตายไม่มีเอ้ย โดนลบดัด เออโอ้โหมาโตมาทางอินโดมินันเล็ก เอ้าแพ้เลยอะ อะไรโอ้ยเราแพ้ไม่ได้เราตายไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย ตายแล้ว <laughs> ผมไม่รู้นะเนี่ยโอ้ตายทีเดียวนี่คือแพ้เลยเหรอ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งกระป๋องที่แข็งมากเลยนะผมเราแพ้ทีเดียวเท่ากับอาเราแพ้เลยนะ <laughs> เราแพ้เลยทีเดียวมางั้นเรามาเล่นกระป๋องนี้กันดีฝ่านะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้โชว์โคแอตลาสเลยอ่ะมันไม่ได้จริงว่ะอ่าตัวนี้มี nerf มีอะไรต่อมีอะไรโอเคมา <laughs> เล่นกระป๋องง่ายๆกันก่อนดีฝ่าเพราะว่าเลเวลมันยังน้อยไงเลเวลมันยังไม่เยอะทุกคนเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เควินผมบายลุยมา กลับมาที่สวนสาธารณะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับการโชว์มา ซึม <laughs> ออนี่โทรออกมาก่อนนะผมมาเจอกับไพโลแรปเตอร์ gen สองนะครับผมเราได้เปิดฉากก่อนนะผมดังนั้นลด damage นี่แน่ <laughs> โดนลดแม่ damage โดนลดนะผมโอเค เราโดนซ้ำแล้วสินะเอ้ยหนึ่งร้อยไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่อ่าเราตีจากไหมอุ้ยตีจากมันตายเลยนะ เรายังให้มันตายไม่ได้ดิไม่ได้ไม่ได้ ดอทไปก่อนนี่นะเอาแด้ <laughs> โอ้โหตะโกนลด damage เรานะผมเราไม่โดนลด damage นะผมโอเคโดนลด critical damage นะแต่ไม่โดนลด damage นะผมสวยโลนจะจัดเปลี่ยนตัวสิครับอยู่ได้ไงอ่ะเดี๋ยวพระเอกไม่ได้โชว์อ่ะมาเลย <laughs> ถ้าพวก raptor แล้วก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันออกมาฉันจะเปิดเกราะยังไงล่ะ แกตีไม่ทะลุเกราะอยู่แล้วโดน nerf นะผมชิบหายแล้ว เออโหเกือบตายโลเลอร์ไม่ได้ป้องกันโลเลอร์ <laughs> ช่างมันเอ่อถ้าเราเปิดเอ่อไม่ตายอีก ไม่ตายอีกมีแต่แข็งๆทั้งนั้นเลยทีเดียวอุ้ยโดนอีกแล้วโดนจัดจัดโอ้โหโดนกัดเข้าไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจิกคืนนี่นะเอาแด้ อ่าทีนี้โดนไม่ตายแน่ๆเลยผมดูอาการแล้ว เสียเปรียบเหมือนกันนะเนี่ยอ่าตีจากเลยไหมผมตีจากดีกว่าก่อนที่ผมจะตายผมว่าผมตายก่อน <laughs> ตายไหมเอ้ยตายนะผมเออโอ้โห กะว่าจะเอามาโชว์เนี่ยมาตายอีกแล้วเอ้ยเลเวลเราน้อยไงแล้วโอ้โหถ้าออกมาตัวแรกก็ดีอ่ะ <laughs> มาตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่แน่ตะโกนก็ให้อุ้ยลด damage นะผม อื ผมนึกว่าเป็นท่าโจมตีลืมไป <laughs> เป็นท่าลด damage ว่ะทุกคนลืมลืมลืมนี่ต้องอันนี้เนี่ยโจมตีแน่นี่แน่กระโดดถีบก็ให้นะผมเรียบร้อยพันสามสุดติ่งจริงๆเปลี่ยนตัวทำไมอ่ะพี่ชนะแล้ว <laughs> พี่ออกมาทำไมอ่ะออกมาฟิตเล่นด้วย <laughs> โอเค ให้มันได้อย่างงี้เด้ อ่ะก็ได้หนึ่งร้อยนะผม อ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ดีนะผมแต่ผมยังมีเลเวลน้อยไงอ่าถ้าใครมีเยอะๆก็อย่าลืมนะผมเอาไปทำไฮบริดได้แบบว่าสุดยอดอลังการเลยทีเดียวนะผมแล้วก็เอาบิดเกี่ยวได้ถึงสองสายเนี่ยแอบสุดยอดเลยจริงๆอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์เบื้องล่างดีฝ่านะครับผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มยาวๆแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ